พี่มีของนี่เว้ย อ่าไปแล้วเบ็ดเสร็จก็ประมาณ สามร้อยหกสิบหกสิบแปดบาท โอเคครับก็สวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง EKARAT STORY นะฮะก็วันนี้มันมีคนอ่าเรียกว่าอะไร ท้าพี่อ่ะเออว่าพี่กินมาม่าเผ็ดไม่ได้แบบว่าอ่อนแบบเหมือนเด็กอ่ะพี่คือ number one ของการกินเผ็ดอยู่แล้วเออพี่ก็เลยก็จะมาท้ามันไม่ไม่ได้ท้าเด็กมันมาท้าเว้ยเออเนี่ยกูรับคำท้าผู้หญิงอ่ะกติกาของเราก็คือใครกินหมดก่อนชนะ
Okay.
ใครกินน้ำก่อนแพ้ถ้าใครถ้าใครแพ้ก็เลี้ยงเซเว่นเส้นกว่าเพื่อเซเว่นเส้นเนี่ย พี่สู้ตายอยู่แล้วเออแสงมา อันนี้คือจะจะบอกจะบอกน้องๆแล้วก็ทุกคนเลยนะครับว่าคลิปที่พี่แบบคลิปแบบไลฟ์ไลฟ์สไตล์นะคือแบบไปเที่ยวแล้วก็มากินข้าวกินนี่อยู่นี่แบบนี้เลยโอเคครับตอนนี้ก็ใส่ซอสหมดแล้วแต่ว่าแค่นี้มันจะไม่เผ็ดจริงๆใช่ไหมที่มีของนี่เว้ย พริก จะมาเสริมความเผ็ดแสบท้องอ่ะวันเนี้ยเอออันนี้เราจะไม่ค่อยใส่เยอะนะเดี๋ยวมันจะไม่ดี ใส่แค่ ครึ่งซองพอใส่นี่เลย
เฮ้ย
อือหือ อืม คำแรก มาปะ
มาเลย
มาแล้ว ว้า
เผ็ดจริงไม่จอจี้นะ <laughs> มึงรีบกินดีต่อให้ก่อน
ไม่ต่อ
รักแฟนไหมรักแฟนก็ต้องต่อให้
เพื่อไอติม เซเว่นเส้นเว้ย
<laughs> ไม่ ที่สามค่ะ โอ้ยคำนี้อะไรแล้ว พูดบอกก่อนเนี่ยพูดเอาจะกินว่ะ
ไม่รู้อ่ะทำสื่อมั้ง
ใช่เหรอ
ก็คือมาม่าคูณสองมันเผ็ดอยู่แล้วนะคนคือใส่พริกเข้าไปอีกมันยิ่งเผ็ดมากกว่าเดิมอ่ะ
คนอวดอะมีอาการเยอะกว่าคนไม่อวดอีกอะจริง
มันเป็นแค่
หืม
อารมณ์จมูก
หืม character บอก คูณอันเนี้ยพริกคูณสองแล้วก็มี แบบเผ็ดแบบธรรมดาแล้วก็พริกป่นอีก
อันนี้คุณคิดไงครับถึงถึงมาท้าครับ ฮะ
ก็แบบปกติมันจะกินอะไรนิดหน่อยก็จะแบบโอ้ยเผ็ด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 แบบ
มันเป็นแค่
แบบ
acting ครับทุกคน
ไม่ได้ acting หมาลายยังแบบ
เอาคลิปต่อไปหมาล่าเลยทุกคน
เออมามาล่าสู้ตายอ่ะพูดเลยแค่นี้ก็สู้กระดูกยังไม่มีอาการแบบ
เออคลิปต่อไปหมาล่าเลย อืม คลิปต่อไปหมาล่าสองร้อยไม้เฮ้ย
มีตังค์เหรอ
สองร้อยไม้เฮียเออลืมไปช่วงนี้จนช่วงนี้จน ช่วงนี้มีใครทักมาจีบไหมครับอืม
ไม่มีค่ะ ไม่มีเลยแต่เป็นเด็กดีของแฟนนะคะ แล้วคุณเหรอคะ มีไหม
ก็ไม่อยากจะโม้อ่ะ
มีไหม
มันมี
อืมทุกคนถ้ามันไปเห็นมันไปเที่ยวนะ กรุณาทักมาบอกเลยจริงๆไม่มีอาการนะอืม คนแบบคนไม่จริงก็ ตอนแรกมันจะให้ใส่คนละซองซองเท่านี้ ให้มันใส่คนละซองอย่างเงี้ย
ไม่ไหวไม่ไหว
ทีมจะได้กินสเวนเซ่นฟรี กินเยอะไงกินเร็วได้ชนะ ยอมแพ้ไหมครับ give up ไหม give up ไหมตอนนี้เหงื่อเหงื่อแตกตรงอะ
นี่เอานี่แหละ
เหงื่อแตกตรงนี้แบบ ซูมเข้ามาดูนะคะมันจะแบบ กินเผ็ดมากไม่ดีนะคะอาจจะช็อกตายหรือจะแบบ เป็นนู่นเป็นนี่ได้ไม่ควรเลียนแบบนะทำแบบเนี้ย ใครสรรหาให้ไปเอาพริกมาใส่
ใครทากูไว้อะ
แค่ท้าว่ากินมาม่าเผ็ด ไม่ไหวก็ยอมแพ้
ไหวครับทุกคนคือสู้อยู่แล้ว ตอนนี้คือแบบขนลุก ลุกข้างหน้าเลยทุกคนเผ็ดมาก
หูอื้อแล้ว
ยอมแพ้ไหม ยอมแพ้ไหมยอมแพ้ตอนนี้ยังทันนะครับ
ไม่
ก็คือจะหมดแล้วทุกคนเออดู
ไม่ถ้าถ้าไม่กินน้ำอ่ะ
เฮ้ยตอนนี้ขนขนลุกเลยทุกคน เพราะอะไรวะ หน้าชาหมดแล้ว
เหงื่อแบบ
จะช็อกไปไหน
ตัวเองอาจจะช็อกไหม
เผ็ดอะ
ดูปากดิดูปาก
ซูมมาใกล้ๆ โอ้โหเหี้ยชมพูเลยชิบหายเลย
ไม่ควรทำตามอย่างยิ่งนะคะ
เดี๋ยว นี่ก็คือเล่นเล่นเดี๋ยวระหว่างกินก็กินเล่นไปก่อน หูชาเลยทุกคน
แบบไม่กล้าไอไม่กล้าอะไรเดี๋ยวมันขึ้นไปแบบ
คือสรุปง่ายๆคือกินเผ็ดคือไม่ดีอาจส่งผลให้เป็นโรคหัวใจได้นะทุกคน
ค่อยๆกินดีกว่านะคะ
ใช่ต้องต้องต้องค่อยๆกินอะอย่ากินเยอะนะทุกคนเพราะว่า
ดูอย่าอย่ากินเยอะเดี๋ยวดูซ่อมมัน
อย่าอย่ารีบอะทุกคน
ดู
ต้องต้องต้องแบบกินน้อยๆเพราะว่าอาจจะอาจจะอาจจะช็อกได้
อ่ะอ่ะระหว่างเขากับเธอ ดูดูเขากับเธอ
คืออะไร
อาการไม่สู้ดีค่ะ
เออ
เป็นตะลิโตน
อันนี้
<laughs> เสียงเพียง
ช่อง EKARAT STORY คือ จะทำคลิปคลิปกินด้วยนะครับทุกคนแล้วก็คลิปเที่ยวแบบแบบชีวิตไลฟ์สไตล์เออ ก็ไม่มีอะไรมากก็คือไลฟ์สไตล์แต่ละวันแค่นั้น
คลิปใกล้จะถึงนี้นะคะ จะไปเที่ยวที่สวยที่ ติดแบบสวยมากจริงๆ ต้องรอติดตามนะคะ
เชียงใหม่
เฮ้ย <laughs> พูดบอกเขาอีก อีนี
เราเราติดตามทุกคนไปไปเที่ยว
่ ไปเที่ยวเชียงใหม่นะคะ
Okay.
ต้องรอติดตามดูว่าวิวจะเป็นยังไงอะไรแบบนี้
ก็คือคนนี้แบบไม่ค่อยกินนะ แล้วก็ไม่แบบอยู่ยังเต็มหายอยู่อันนี้
ไม่เราเราค่อยๆกิน
มันก็เลยไม่เสียอาการไงถ้าว่าถ้าคนกินเยอะ
ไม่เราเราค่อยๆกิน แต่ว่าเราก็ต้องกินแบบไม่กินน้ำไง เราจะได้ชนะ
คนแพ้ก็คือนี่เลยนะ
อืม
ก็คือทุกอย่างแบบ
อืม
ต้องหยุดแล้วก็ไปกินสเวนเซ่น
อืม อืม
คนไหนที่มาชมคลิปคนใหม่ๆก็คือก็ฝากกด ฝากกดไลค์ กดติดตามแล้วกดกระดิ่งดิ่ง ให้เยอะๆนะทุกคนเดี๋ยวจะไปหนึ่งหมื่น subscribe พร้อมกัน
ถ้า ถ้ากินแบบนี้มันจะแบบ มันจะเป็นอย่างนี้แหละ มันจะหมดแล้วทุกคน
เรากินเราจะเล่นโทรศัพท์ไปด้วย
เพื่อ
เพื่อความหายเผ็ดกินไม่ได้แล้วกินไม่ลง
กินเผ็ดมากๆจะทำให้คัน คันไหม เขาคันแล้ว
เดี๋ยววะ
เกี่ยว เกี่ยวไหม ไม่รู้ เปรียบเทียบ อ้วกมาแสบคอเลยนะ
ใช่ เพราะความเผ็ด
แสบแบบแสบแล้วเนี่ยเลยอะ
ใช่เผ็ดลงไปหมดแล้วไงแล้วก็เอาออกมาก็จะ
อย่าหาทำนะคะ
โอเคต่อไป จะไปเจอที่จะไปกินไอติมทุกคนไม่ต้องเป็นคนจะเลี้ยงถ้าคลิปนี้ก็พี่ก็เป็นคนชนะไปนี่ก็แพ้ก็จะไปเลี้ยงสเวนเซ่นพี่อยู่โรบินสันโอเค วันนี้พี่ก็ขอ ไปแล้วไม่ไหวแล้วโอเคไป โอเคครับตอนนี้เราก็ถึงโรบินสันแล้ว อยากบอกว่าอยากกินสเวนเซ่นจังเลย
ให้มันไปกินคนเดียวไหม
เดี๋ยวไปรอกินสเวนเซ่นอ่ะ
กดตังค์
รอรอกดตังค์ก่อน นี่จะเลี้ยงอะไรผมดีครับนะเขาแบบหนักๆนะทุกคน
เป็นเส้น แพงชอบกินอะไรแพงๆเนาะ
ฮะ เขาแบบแพงๆอ่ะเออ ครับตอนนี้ก็ถึงอยู่อยู่ที่ร้านสเวนเซ่นแล้วเลี้ยงอะไรดีครับ
ไม่ ไม่อยากเลี้ยงเลยอ่ะ
คนแพ้กับคนแพ้ก็ต้องเลี้ยงนะทุกคน
ไม่อยากเลี้ยงเลยอ่ะกินเองได้ไหม
เอาอะไรดีนะ
อะไรดีนะหรือไม่เลี้ยงดีนะ
เอาแบบแพงๆสุดอะ
อุ้ย กระทืบเด้
นี่นี่อันนี้เลยสองร้อยนี่
โอ้ย
เอาก็กินด้วยกันก็จะเป็นไร
มันไม่อิ่ม
วะ
เฮ้ย
จะกินของที่แบบแพงที่สุดของร้านนะทุกคน เฮ้ยหรือว่าไม่ไม่เอาดีวะสงสารตากล้องวะก็นั่งดูพี่กินไปก่อนนะครับ
ดูเหิมเกิมมาก
เออ เอาแบบสามร้อยไปเลยได้ปะ บอกเลยว่า number one ไม่เคยแพ้อยู่แล้ว
ไม่เคยแพ้แต่เกือบตาย ตัดภาพ
เกือบตายเลยพูดตรงเกือบตายเลยเหี้ยโอเคเดี๋ยวขอเวลาเลือกก่อนแป๊บนึงไป ครับตอนนี้สั่งสั่งสั่งไปแล้วก็สั่งเป็นพวกช็อกโกแลตทั้งหมดเลย รอรอรอ อันนี้ก็ได้ได้มาแล้วอันนึงรออีกอันนึงนี่ก็มาพร้อมแล้ว
อ่า
ได้เวลากินก็เบ็ดเสร็จก็ประมาณสามร้อยหกสิบแปดบาทถือว่าแบบ น้อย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 มาก
เฮ้ยมันไม่มีไอติมเลยอ่ะเออไม่มีไอติมเลยอ่ะ
อ่ะ นี่ไอติมอยู่ฝั่งนี้ ไอติมอยู่ฝั่งนี้
เนี่ยหลักการ
ครีมมาป้อนหน่อยเอา อืม เดี๋ยวเราจะลองชิมเอานี่นะทุกคน อร่อยกล้วยกล้วยต่อไป กล้วยช็อกโกแลตแล้วก็วิปครีม ก็บราวนี่ รวมกัน อืมอร่อยอร่อยอร่อย สวย อร่อยปะ
อร่อย เดี๋ยวบัน
โอเคครับตอนนี้ก็ถือว่าคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากเหมือนเดิมแข่งกันกินมาม่าเผ็ดใครแพ้ก็เลี้ยงจะเป็นเส้นก็แบบนี้แหละครับเดี๋ยวอันนี้ขอเวลากินก่อนอันนี้แป๊บนึงสวีทกันก่อนเออ
เดทเดทเดท
เออเดทเดทแรกก็ได้เดทแรกก็ได้ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วกดกระดิ่ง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 ให้ช่อง EKARAT STORY ด้วยนะครับถ้าจะเป็นไงต่อก็รอติดตามครับไป
บาย